ครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการเรียนออนไลน์นะครับในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้วันนี้เราก็จะเรียนวิชาคณิตศาสตร์เรื่อง รูปเรขาคณิต2มิติและ3มิตินะครับ รูปเรขาคณิต2มิติเนี่ยนะครับเราก็เรียนกันไปแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้ สำหรับวันนี้นะครับก็จะเรียนกันในหัวข้อนะครับรูปเรขาคณิต3มิตินะครับ ก็วันนี้หลังจากเรียนเสร็จแล้วนะครับก็จะมีการ ให้ทำใบงานนะครับส่งโดยการถ่ายรูปนะครับส่งคุณครู ไปดูกันเลยนะครับ รูปเรขาคณิต3มิตินะครับรูปแรกรูปปริซึมนะครับ รูปปริซึมนะครับ ก็จะมี หน้าตัดนะครับ สองด้านนะครับจะมีหน้าตัด2ด้านจะมีด้านข้างนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับอย่างรูปนี้นะครับมีรูปหน้าตัดนะครับเป็นรูปสามเหลี่ยม2ด้านนะครับที่ระบายสีเหลืองไว้นะครับเพราะฉะนั้น รูปปริซึมรูปนี้นะครับก็จะเป็น ปริซึมนะครับสามเหลี่ยมนะรูปนี้นะครับ สังเกตนะครับ หน้าตัดนะจะเป็นรูปสามเหลี่ยมก็เรียกว่ารูปปริซึมสามเหลี่ยมนะครับถ้าหน้าตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยม ก็เรียกว่าปริซึมสี่เหลี่ยมนะครับส่วนด้านข้างนะครับที่ไม่ได้ระบายสีเนี่ยนะครับ ด้านข้างที่ไม่ได้ระบายสีก็คือเป็นรูป สี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ อยู่ด้านข้าง นี่นะครับต่อไปนะครับเป็นรูปปริซึม สี่เหลี่ยมนะครับก็คือจะมีหน้าตัดนะครับ จะสังเกตเห็นได้นะครับจากหน้าตัดที่ระบายสีไว้เป็นสีน้ำเงินนะครับ แบบนี้นะครับเรียกว่า มีหน้าตัดสองข้างนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมส่วนด้านข้างนะครับด้านข้างของรูปปริซึม ที่เราไม่ได้ระบายสีนะครับเป็นรูป สี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับนี่นะครับด้านข้างที่ลูกศรชี้เนี่ยนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก นะครับนี่ถึงจะเป็นปริซึม สามเหลี่ยมนะครับปริซึมสามเหลี่ยมก็จะมีด้านข้างนะครับที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเช่นเดียวกันนะครับนี่ นะครับนี่ก็เป็นปริซึมสามเหลี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นนี้เป็นรูป ปริซึม สี่เหลี่ยม ต่อไปนะครับเป็น ด้านหน้าตัดนะครับ นะ อันนี้ด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับประกอบอยู่ด้านข้าง ส่วนหน้าตัดสีเขียวนะครับนี่นะครับที่ ลูกศรชี้นะครับหน้าตัดสีเขียวเป็นรูปห้าเหลี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นรูปนี้ก็คือเป็นรูปปริซึม ห้าเหลี่ยมนะครับเป็นรูปปริซึมห้าเหลี่ยม ปริซึมนะครับนะมีฐานหรือว่าหน้าตัดเนี่ยนะครับเป็นรูปเหลี่ยมต่างๆนะครับถ้าเป็น ด้านหน้าตัดสามเหลี่ยมก็เรียกว่าปริซึมสามเหลี่ยมนะครับ ต่อไปรูปพีระมิดนะครับ พีระมิดเนี่ย ก็จะมีหน้าตัดเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะมีด้านเดียวนะครับ เรียกว่า ฐานนะครับจะสังเกตเห็นจากที่ ระบายสีน้ำเงินไว้นะครับรูปพีระมิดนะครับ นี่นะครับลูกศรชี้นะครับ เรียกว่าฐาน ส่วนด้านข้างประกอบนะครับ ด้านข้าง จะมีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับแต่ละด้านเนี่ยจะเป็นรูปสามเหลี่ยม นะครับแล้วก็มียอดแหลมนะครับ อันนี้ ให้ดูนะครับเห็นไหมครับด้านข้างจะเป็นรูปสามเหลี่ยมประกอบกันอยู่นะครับในแต่ละด้าน แล้วก็จะมียอดนะครับเป็นยอดแหลมนะเพราะว่ามีหน้าตัดแค่ด้านเดียวนะครับมีหน้าตัดด้านเดียว เพราะฉะนั้นรูปนี้นะครับพีระมิดเนี่ยจะมีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมส่วนด้านข้างเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ ถ้าฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้เราก็เรียกว่าพีระมิดฐาน สี่เหลี่ยมนะครับ นะ ส่วนรูปต่อไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับด้านฐานเนี่ยนะครับที่ระบายรูปเป็นสีเหลืองนี่นะครับ ด้านฐานเป็นรูปห้าเหลี่ยมนะครับส่วนด้านข้างนะครับด้านข้างที่เป็นด้านประกอบเนี่ยนะครับก็ยังเป็นรูปสามเหลี่ยมอยู่เห็นไหมครับแล้วก็มียอดแหลมนะครับด้านข้างสามเหลี่ยมมียอดแหลม นะครับ รูปนี้นะครับก็จะเรียกว่ารูปพีระมิดฐานห้าเหลี่ยมนะครับเรียกตามฐานนะครับ พีระมิดที่มีฐานเป็นรูปเหลี่ยมต่างๆนะครับเราก็จะเรียกตามลักษณะของมันนะครับ มีฐานเป็นรูปหลายเหลี่ยมเหมือนกันนะครับแต่ที่ต่างกันก็คือปริซึมเนี่ยจะมี2ด้านนะครับแต่ว่าพีระมิดเนี่ยจะมีด้านเดียวนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับของปริซึมจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ส่วน พีระมิดเนี่ยนะครับด้านข้างจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ รูปต่อไปนะครับเป็นรูปทรงกระบอกนะครับทรงกระบอกก็จะมีฐานเป็นรูปวงกลมนะครับเป็นฐานหรือหน้าตัดเนี่ยนะครับที่เป็นรูปวงกลมเห็นไหมครับที่ระบายสีไว้นะครับเป็นสีเหลืองหรือว่าสีเขียว ก็จะมีฐานเป็นรูปวงกลมทั้งสองด้านนะครับทั้งสองด้านส่วนด้านข้างนะครับถ้าเราขี้ออกมานะครับ เหมือนกระดาษ A4 ที่ม้วนๆอยู่นะครับ ถ้าเราขี้ออกมามันก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ ด้านข้างของทรงกระบอกเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ และมีหน้าตัดเป็นรูปวงกลมสองด้านนะครับ ไอ้นะครับ เป็นรูปทรงกรวยนะกรวยเนี่ยจะมีฐานเป็นรูปวงกลมนะครับเหมือนกันกับทรงกระบอกเลยแต่ว่าจะมีอยู่แค่ด้านเดียว นะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยนะครับเป็นส่วนของวงกลมนะครับก็คือการนำวงกลมมาม้วนนั่นเองนะฮะเป็นทรงกรวยนะครับ ทรงกรวยนะครับ และจะมียอดที่แหลมนะครับมีหน้าตัดเป็นรูปวงกลมอยู่ด้านเดียวนะครับแล้วก็จะมีอีกด้านหนึ่งนะครับแหลม นี่ความแตกต่างนะครับระหว่างทรงกระบอกกับทรงกรวยนะครับทรงกระบอกมีและทรงกรวยเนี่ยนะครับจะมีฐานหรือว่าหน้าตัดเนี่ยที่เป็นวงกลมเหมือนกันแต่ว่าจะแตกต่างกันนะครับที่ทรงกระบอกเนี่ยมีฐานเป็นวงกลมอยู่สองด้าน แต่ว่าทรงกรวยเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ด้านเดียว ต่อไปเป็นรูปทรงกลม ต่อไปนะครับทรงกลมทรงกลมก็ เปรียบเทียบง่ายๆนะครับก็เหมือนลูกฟุตบอลนะครับลูกโป่งลูกวอลเลย์บอลลูกฟุตบอลลูกบาสเกตบอลนะครับแบบนี้เราเรียกว่าเป็นทรงกลมนะครับ มีด้านข้างเป็นผิวโค้งเรียบนะครับ สิ่งของในชีวิตประจำวันนะครับที่มีลักษณะเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติมีอะไรบ้างนะครับ ก็ขอให้นักเรียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอด้วยนะครับส่วนวันนี้นะก็จะมีใบงานนี่นะครับอันนี้เป็นใบงานเดิมที่ครูสั่งไปแล้วนะครับเมื่อวานนี่นะครับอันนี้เป็นรูปเรขาคณิต2มิติ ส่วนใบงานในวันนี้นะครับวันนี้ เราเรียนกันเรื่องรูปเรขาคณิต3มิติเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูจะสั่งนะครับ เป็น ใบงานรูปเรขาคณิต3มิตินะครับให้นักเรียนนะครับตอบ คำถามลงในสมุดนะแล้วก็ ถ่ายรูปนะครับส่งมายังกลุ่ม LINE หรือว่า ส่งมาใน Google Classroom นะครับของคุณครูที่ได้สร้างไว้ นะครับใบงานครูได้ส่งให้ไปแล้วนะครับทางช่องทางต่างๆเพราะฉะนั้น ให้นักเรียนนะครับ ทำงานส่งคุณครูด้วยนะครับวันนี้ สำหรับการเรียนออนไลน์ในวันนี้นะครับเรื่องรูปเรขาคณิตสามมิติ นะในช่วงโควิดอย่างนี้นะครับก็ขอจบเท่านี้ นะครับสวัสดีครับ